ถ่ายทุกคน ถ่ายทุกคน ถ่ายทุกคน
เนาะ
ถ่ายทุกคน เบิ่ง เบิ่ง สวย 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 งามนะคะ งามนะคะ หน้าคือเด็กน้อย หน้าคือเด็กน้อยเลยวะ เอ้ย ถ่ายแม่ๆ นะคะ นี่แม่ของเพื่อนนับถือกันนะคะ ชาวอาข่าเนาะแม่เนาะ อาข่า แต่ว่าอาข่าเพิ่นก็สอนภาษาแต่ละจำบ่ได้ จำเพิ่นบ่ได้ เพิ่นสอนอยู่ สอนเว้าอยู่ นี่ โอ้ย สวยงามมากเลยนะจ๊ะ สวย
สวย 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 สวย
สวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
งานหน้าโยมอยู่มันนั่นอยู่มียังจุญญา